ประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ผมได้มาเป็นประธานการประชุม GBC นะครับร่วมกับท่านพลเอกเตียเสฮาลองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกา,ามกรมพูชานะครับที่จังหวัดเกาะกงราชอาณาจักรก埔มนะครับวัตถุประสงค์ของการประชุม GBC ในครั้งนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าในการดําเนินการตามผลการประชุม GBC ครั้งที่แล้วที่มาเลเซียโดยเฉพาะข้อตกลงหยุดยิง รวมทั้งแนวทางการดําเนินการต่อไปเพื่อนําสันติภาพและความสงบสุขกลับมาสู่พื้นที่ชายแดนได้อย่างถาวรการหารือในวันนี้เป็นไปอย่างราบลื่นที่ประชุมได้รับทราบความคืบหน้าในหลายด้านนับตั้งแต่การประชุม T b c ีครั้งที่แล้วซึ่งถือเป็นความสําเร็จในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาระหว่างกันและเป็นการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายจะยึดมั่นในแนวทางนี้ต่อไป ถึงแม้ว่ายังมีข้อห่วงกังวลมาประการที่ทําให้ฝ่ายไทยรวมถึงพี่น้องประชาชนไทยไม่สบายใจอยู่และอาจเป็นอุปสรรคต่อการพื้นฟูความเชื่อมัน่นและความไว้วางใจให้กลับไปเป็นดังเดิมอยู่บ้างก็ตามแต่สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกันในวันนี้และเป็นการพัฒนาการสำคัญจากการประชุม GBC ในครั้งนี้ได้แก่ 1. การถอนอาวุธหนัก และยุทธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติโดยฝ่ายเลขานุการ GBC และ RBC จะหาลือกันภายใน3สัปดาห์เพื่อจัดทำแผนดำเนินการและเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังตามกรอบเวลาที่กำหนดโดยให้คณะผู้สังเกตการ IoT นะครับมาเข้าร่วมสังเกตการด้วย 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยจะมีการตั้งคณะคณะประสานงานร่วมซึ่งประกอบด้วยฝ่ายเลขานุการ GBC และศูนย์ทุนระเบิดของไทยและกัมพูชาภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อจัดทําแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและกําหนดพื้นที่นําล่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเริ่มดาเนินการทันทีภายในหนึ่งเดือน 3. การปราบอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์ได้มอบหมายให้กระทรวงหมหาดไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติของทั้งสองฝ่ายตั้งคณะทำงานภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติงานร่วมกันทั้งนี้ฝ่ายไทยได้ส่งม,อ,มอบข้อมูลและพิกัดที่ตั้งของสแกม Center อกว่า60แห่งในกัมพูชาให้ฝ่ายกัมพูชาไปดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดซึ่งเป็นสิ่งที่คณะทำงานนี้จะหาลือกัน ซึ่งผู้แทนของตำรวจไทยและรองผู้จัดการตำรวจกรัรมพูชาได้หาหรือกันนอกรอบเพื่อนัดหมายการประชุมประสานงานตามข้อตกลงนี้เรียบร้อยแล้วโดยมีกำหนดกันในวันที่16กันยายนที่จะถึงนี้ที่จังหวัดสักแก้ว 4. การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะกรณีบ้านหนองจาน โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ไทยกัมพูชาหาลือเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าวและให้คณะกรรมการชายแดนศูนย์ภูมิภาคหรือ r b c หาลือแนวทางการบริหารจัดก,การบนพื้นฐานของผลการหาลือในกรอบที่ JBC โดยในระหว่างนี้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และผู้ว่าราชการจังหวัดบรนเียเมนเจยประสานงานกันเพื่อให้บริหารจัดการสถานการณ์ให้มีความสงบเรียบร้อยทั้งนี้หากโมเดลนี้ประสบความสําเร็จก็จะนําไปใช้กับการบริหารจัดการพื้นที่อื่นที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันต่อไป 5. เราได้หาลือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุดและระหว่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นปกติเพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจ และการขนส่งข้ามแดนโดยเราได้มอบหมายให้กลไก r b c ไปหาลือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงโดยอาจเริ่มดาเนินการที่จุดผ่านแดนตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดก่อนโดยสรุปผมเห็นว่านอกจากการที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนแล้ว พัฒนาการสำคัญของการประชุม GBC ในครั้งนี้คือการที่ทั้งสองฝ่ายได้กำหนดแนวทางดำเนินการในสองเรื่องที่ไทยให้ความสำคัญแต่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชาย,ยังไม่เคยตอบรับได้แก่การเก็บกู้ทุนระเบิดและการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยจะติดตามกับฝ่ายกัมพูชาให้มีการดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันโดยเร็วสำหรับการประชุม GBC สมัยพิเศษครั้งต่อไปจะกำหนด ให้เกิดขึ้นภายใน30วันหลังจากนี้โดยมีฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพสุดท้ายนี้ผมขอย้ำว่าไทยและกัมพูชาไม่อาจย้ายหนีจากกันไปได้จึงมีควา,า,ามจำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งสองประเทศจะต้องแก้ปัญหาต่างๆโดยสันติวิธีเพื่อนำสันนิภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนทั้งสองประเทศจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอีกครั้งขอบคุณครับ ผมขอเรียนท่านสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนที่ผมจะเดินทางมาประชุม GBC ในวันนี้นะครับเมื่อวานผมได้ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอนุทินนะครับแล้วก็ขอรับทราบแนวทางนะครับท่านได้ย้ำมาว่าคือเรื่องปกป้องอธิปไตยนะครับต้องเป็นลำดับแรกนะครับให้ความสำคัญกับบทบาทของกองทัพ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคู่กันไปก็คือพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลในเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับซึ่งผมนะครับตอนที่จะเดินทางที่จะไปพบกับท่านเตเจหาเนี่ยหลังจากรับนโยบายท่านนายงตีเนี่ยผมก็มีวิธีที่จะบริหารจัดการนะครับโดยแบ่งโซนนะครับพื้นที่ที่มีความตึงเครียดเนี่ย ตามลำดับนะครับโซนที่หนึ่งที่มีความตึงเครียดสูงสุดก็คือในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนะครับที่ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกดสุรินและบุรีรัมย์สี่จังหวัดอันนี้ถือเป็นโซนหนึ่งมีความตึงเครียดสูงสุดนะครับโซนที่สองที่รองลงมาก็คือพื้นที่ของกองทัพภาคหนึ่งจังหวัดสระแก้วนะครับโซนที่สามนะครับก็คือจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่มีความตึงเครียดน้อยกว่าเพื่อนเพราะฉะนั้นการที่จะคิดที่จะผ่อนปลนอะไรได้เนี่ยก็จะดูตามโซนที่มีความตึงเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ว่าที่ได้ถแถลงไปเมื่อสักครู่นะครับว่าพอทางภาคประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับได้ขอให้มีการผ่อนปลนบ้างก็จึงคิดดําเนินการในโซนที่3ก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มอบหมายให้กับทาง กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทนบุรีตราดเป็นผู้รับผิดชอบเนื่องจากการที่เรามาตรการที่เราควบคุมด่านเนี่ยเป็นมาตรการด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นก็ขอให้กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทนบุรีตราดเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับโดยให้หน่วยงานในพื้นที่ได้แก่นะครับกรมศุลกากรกร,ระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับสนับสนุนข้อมูลอันนี้คือแนวทางที่จะมาเจรจานะครับ วันนี้ก่อนการเข้าเจราจาที่เป็นทางการประชุมที่เป็นทางการนะครับผมได้มีโอกาสได้ประชุมแบบโฟร i นะครับกับท่านพลเอกเกษหานะครับผมได้พูดประเด็นสําคัญอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือผมได้นําสารจากท่านนายกคุณมาเนตที่ส่งแสดงความยินดีท่านนายกรัมตรีอนุทินชาญวิรุลนะครับผมบอกว่าท่านนายกคุณมาเนตเนี่ยนะ แสดงความเปนดีท่านนายกรมนตรีอนุทินนะครับในข้อความเนี่ยแสดงถึงความที่อยากจะคลี่คลายสถานการณ์เพราะฉะนั้นก็อยากทราบนะครับแนวทางที่จะหาลือกันในวันนี้อยากทราบความคืบหน้านะครับประการที่2ก็คือผมได้คุยกับท่านพลเอกเจษฮาว่าประเด็นเจ็บปวดของบ้านเราขนาดนี้ที่ ที่จะต้องรีบแก้ไขก็คือประเด็นเรื่องการที่การเก็บกู้ทุนระเบิดนะครับกับเรื่องออบ้านหนองจานนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอความกรุณาให้ทางฝ่ายกมูชาเนี่ยได้ตอบรับในเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งผลการประชุมก็เป็นไป,นป,นปนในทางที่ดีนะครับมีการตอบรับจากทางฝ่ายกมูชาที่มาประชุมนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผมก็เรียนสื่อมวลชนว่าก็คงต้องประเมิน ผลติดตามกันต่อไปนะครับในความจริงใจของทางฝ่ายกัมพูชาที่จะมีการดําเนินการตามผลการประชุมในวันนี้หรือไม่